สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็ขอแจ้งพัสดุตีกลับนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ เลขแท็กตามนี้นะ ทักไลน์กลับมาด้วยค่ะ กล่องแรกนะคะนี่เป็นของน้องจากสุพรรณบุรีค่ะ จะเป็นแบบลูกบอลสัตว์นะคะ มีเป็นม้าลายฉลามนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแมวสีฟ้า แล้วก็เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะคะ อีก2ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากเพชรบูรณ์นะคะ มีเป็นคุกกี้หมานะคะ ไอติมการ์ตูนนะคะ1แล้วก็มีเป็นซาลาเปากับฮักเก่านะคะ อย่างละชิ้น กล้วยจิ๋วนะคะ ลูกท้อ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่มินิ แครอทมินินะคะสุนัขจิ้งจอก แล้วก็ mini bun ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ จะมีเป็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดเป็ดนะคะ1ชิ้น ลูกท้อนะคะ แล้วก็เป็นกล้วยจิ๋ว ผลไม้มินินะคะ มีเป็นสตรอเบอรี่มินินะ แครอทมินิ แล้วก็ส้มมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนนทบุรีนะคะ มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ1ชิ้น มาการองนะคะนี่นะ2ชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็น mini bun อีโมจินะคะ2ฮักเก๋านะคะ ปู ยูนิคอร์นนะคะ2ชิ้น อุ้งเท้าแมว แล้วก็จะเป็นปังหน้าแมวค่ะ อันนี้น้องยังไม่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่มินินะคะ ทั้งหมด5ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาเป็นยูนิคอร์นมินินะคะ5ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็ปังหน้าแมวมินินะคะ อีก5ชิ้นนะ ก็ค้าสีไปนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากชัยภูมิค่ะ จะมีเป็นซาลาเปากับฮะเก๋านะคะ อย่างละชิ้น มาการองไซเล็กนะคะ2 mini bun อีโมจินะคะ สตรอเบอรี่มินิ แล้วก็ลูกพีชมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากศรีสะเกษนะคะ อย่างแรกนะคะ มีเป็นสลามกาแล็กซี่นะคะ2กระปุก แล้วก็สลามลูกบอลโฟมนะคะ2อย่างต่อมานะคะ มีเป็นแบบแตงโมชิ้นนะคะ ปังปอนกุเดทามะ มะม่วงสุกนะคะ แล้วก็นี้เป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากร้อยเอ็ดนะคะ โอเค นี่นะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นลูกพีชขาวนะคะ1ปังปอนคาบินะคะ ปังปอนกุเดทามะ ส้มมินินะคะ แล้วก็จะเป็นลูกพีชมินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากขอนแก่นนะคะ มีเป็นเมลอนเฮบันคุมะนะคะ1เต่าจัมโบ้สายลุงนะคะ มะม่วงสุก กล้วยจิ๋วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่มินิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ จะมีเป็นฮอทดอกนะคะ1แล้วก็อย่างต่อมามีเป็นนางเงือกเด็กนะคะ1ชิ้น อันนี้เป็นสล็อตนะคะ ไอติมวิปครีมนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ไซส์เล็ก ลูกท้อกล้วยนะคะ โลคิตตี้แบบไม่มีหน้านะคะ มาการอง2ชิ้น องุ่น2นะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ไซส์เล็กนะคะ อีก1ชิ้นนะ อันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นสลามกาแล็กซี่ แล้วก็สลามสีใสผสมสีขุ่นนะคะ อย่างละกระปุก แล้วก็ปังปอนคาบิ ปังปอนเกรทามะนะคะ มะม่วงสุกนะ1ชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะมีเป็นลูกท้อนะคะ กับไอติมวิปครีม ดินเบาอีก1กระปุกด้วยค่ะ อันนี้น้องยังไม่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะ อย่างแรกนะคะ จะมีเป็นไดโนเสาร์นะคะ1กวางเรนเดียร์นะคะ1ชิ้น ตุ๊กตาลมลุกนะคะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะคะ นี่นะทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ลูกพีชมินิ 3 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นโคอาล่านะคะ 1 ปลาหมึกนะคะสตรอเบอรี่มินิ อันนี้จะเป็นส้มมินินะคะ 3 ชิ้น แล้วก็แครอทมินิอีก 3 ชิ้นด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบยางลบเปลี่ยนไส้นะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีเป็นแก้วมังกรนะคะ 1 ชิ้น อันนี้เป็นฮะเก๋ากับซาลาเปานะคะมินินะเงินทอนด้านในนะคะ แล้วก็เป็นสลามมุกนะคะกับสลามลูกบอลโฟมนะคะ อย่างละชิ้น มินิบันอิโมจินะคะ อีก 2 ชิ้นด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากนครพนมนะคะ ก็นี่นะจะเป็นสกุชชี่มินินะคะค้าแบบไป 1 ชุด แล้วก็อันนี้เป็นดินสอเป็นไส้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสลามกาแล็กซี่นะคะ 2 กระปุก แล้วก็สลามมุกนะคะ สลามกากเพชรนะ อย่างต่อมาเป็นสกุชชี่มินินะคะ ก็ค้าแบบไปนะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆแล้วกันนะคะซาลาเปาฮักเก๋านะคะ แล้วก็เป็นแบบอื่นๆนะ เยอะมากเลยนะคะ นี่เป็นพวกผลไม้ ปังหน้าแมวปูมินินะคะ สุนัขจิ้งจอกประมาณนี้นะ นี่ค่ะตามนี้เลย แล้วก็อันนี้จะมีเป็นดินเบาด้วยนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากนครราชสีมานะคะ ก็จะมีเป็นไอติมโคนพีชนะคะ 1 ชิ้น เต่าจัมโบ้นะคะ 1 แล้วก็เป็นพีชจัมโบ้นะคะ 1 ชิ้น สับปะรดใส่แว่นนะคะ อันนี้เป็นอังปังแมนนะนี่นะคะ โดนัทคิตตี้ค่ะ กวางเรนเดียร์ แล้วก็จะเป็นคุกกี้หมาอย่างละชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นสลามมุกนะคะ กับสลามไดโนเสาร์นะ อย่างละกระปุกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบลูกบอลไฟนะคะ นี่นะ 2 ลูกนะคะ พีชจัมโบ้นะคะ เงินทอนด้านในด้วยนะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นมินินะคะ มีเป็นมินิบันนะคะ ส้มมินิ แครอทนะคะ สตรอเบอรี่ ลูกท้อนะ อันนี้จะเป็นดินเบาค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากภูเก็ตนะคะ ก็จะมี 2 กล่องด้วยกันนะ กล่องแรกนะคะ อย่างแรกมีเป็นแบบโดนัทหมูนะคะ 1 ชิ้น จัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์นาอูมามินะคะ สับปะรดใส่แว่นนะคะ แล้วก็จะเป็นเต่าสายรุ้งนะคะ อันนี้เป็นเมลอนเฮดบันคูมานะ ไอติม 3 ชั้นนะคะ ขวดนมวัว อันนี้เป็นเสือนะคะ แล้วก็ชินนามอนนะ อย่างละชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอเป็นไส้ด้วยค่ะ ต่อมากล่องที่ 2 นะคะ ก็ของแถมจะมีเป็นเซตของเล่นนะคะ กับดินเบาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบมะม่วงสุกนะคะ ปังปอนกุเดทามะโลคิตตี้นะคะ ที่เหลือจะเป็นสกุชชี่มินิค่ะแบบกันไปนะคะ ก็อันนี้มีหลายแบบนะ ทุกแบบเลยนะคะ ก็ขอดูคร่าวๆนะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง 18 คนมากๆเลยนะคะ